กล้าแสดงออกแล้วนะครับท่านก็ยังเป็นนายแบบนายแบบรูปร่าง เท่ด้วยนะคนนี้ สกอร์บอร์ดทางด้านทิศตะวันออกนะน้องๆเยาวชนช่วยเปลี่ยนด้วยนะครับ สามศูนย์ เปิดเกมขึ้นมาในช่วงเวลาครึ่งหลังนะโคกกลาง เอฟ ซี เป็นฝ่าย ลากรปุดเราแม่จะเจาะให้สรศักดิ์ลูกนี้เปิดชิงให้ทางด้านนี้นันทวัฒน์อยู่ในตำแหน่งลำหน้าเสียก่อนไม่งั้นเนี่ยมีโอกาสได้ สับไก่ยิงแน่นอนลูกนี้น่าเสียดายนะถลำไปแล้วนะทางด้านแผงหลังของทางด้านเอฟซีดันขึ้นสูงนะครับ ลำตัวนี้รูปร่างสูง เปิดจังหวะนี้สวยทีเดียวอื้อหือแม่ จังหวะนี้ ล้ำหน้าไปขึ้นมาทีนี้โอ้โหแม่จังหวะนี้โอ้โหแม่นิดเดียวนะนี่อภิสิทธิ์สุบินรำโอ้โห แม่ ได้ลุ้นนะจังหวะนี้ สราวุธเชื่อมากนะครับ ตัวเล็กนะแต่ว่า ล่ำสันนะครับ แข็งแกร่งนะคนนี้แล้วก็อภิสิทธิ์สุบินรำแม่ก็เอาลูกนี้ได้บอลแม่เจอใครมงคลแม่ผ่านไปได้หรือเปล่าแม่เสียจังหวะลงลงไปมงคลลุกไหวไม่ไหวตรงนี้แต่ว่าโดนสกัดบอลที่ไปนะ เร่งเกมอาจจะใช้การวางลูกไปข้างหน้านะให้กองหน้าเนี่ยวิ่งเอาบอลนะครับมีโอกาสก็ทีม ทุ่มจังหวะนี้ให้นันทวัฒน์คืนกลับมาที่อัตพล เปิดบอลเข้ามาในแดนเมื่อไปเข้าทางผู้รักษาประตูพระพงษ์จนถึงขว้างเร็วทันทีมาให้ท่านหมายเลขสิบสี่จิ้มบอลต่อมาพื้นที่ว่างณัฐพล น่าจะปีความเร็วแข่งกับกองหลังโอ้โหนะนี่ก็มันพลาดไปหมดแล้วนะครับการขึ้นเกมเปิดมุมโดยทางด้านดีอัตพลบุตรพราวเปิดขวาในบอลโค้งเข้าหาประตูนะครับ คอยดูไซโป้งของไซเขาเรียกว่าไซโป้งอันตรายมากลูกนี้ไม่ผ่านมือของด้านในพานพงศ์ลองเมื่อตวัดบอลทิ้งไม่ขาดมาเข้าทางสิบเก้าโอ้โหเมื่อผู้เล่นตัวสำรองลองยิงนี่ดูปลิ้นไซออกมาเมื่อวางเท้าไม่ดีนะโดนไม่เต็มเท้าเมื่อลูกนี้ มานะครับ คอยโขกลูกนี้โขกควิดลูกนี้ว่าเมื่อไม่ลูกนี้นี่เหินข้ามคานไป เสียดาย เลยไม่กล้าดันขึ้นมาสูงบอลอยู่ที่สราวุธอีกครั้งหนึ่ง ไหลต่อให้เพื่อนลูกนี้มาเข้าสองท่านดีพานุพงศ์ รับได้สบาย เปิดบอลยาวเข้ามามาที่แดนกลางนรินทร์วงเก่าโค้งควิดออกมาทางด้านกราบขวาให้ทางด้านหมายเลขสิบเก้าลูกนี้ไม่ทัน จังหวะนี้เบียดบังบอลนี่หมายเลขสิบสองเมื่อมีสิบเก้าเมื่อวาสกรพยายามที่เบียดเล่นบอลมาดีบัง เปิดลึกเกินไปเอ้าแม่ลูกนี่สกัดด้วยเท้าเลยทางด้านพานุพงศ์ ดีต่อให้เพื่อนราชพล ประมุขแม่ไม่ได้เปรียบคงอีกเรื่องแม่ติดทางด้านศีรษะของเกียรติศักดิ์แม่สีดำนี่เต็มไปหมดเลยแม่ไปยกเท้าสูงเกินไปกสารสินยามูล ชนะนี้นี่โคกกลาง เอฟ ซี ชนะนะ ก็จะเป็นการชนะครั้งที่สามนะครับประตูได้เสียนี่ เยอะทีเดียวยังไม่จบเกมยังสรุปไม่ได้นะครับ แต่สกอร์นี่ค่อนข้างที่จะขาดนะครับเป็นการคาดการณ์ไว้ก่อนนะครับ ดีไม่ดี โอ้ เกือบไปหันกลับมานี่โอ้โหมาเข้าทางของทางด้านดีใครอภิสิทธิ์สุบินรำ โอ้
ตา แมว ตาตู้อย่างนี้มันคือวืบมา เจ้ากระเทย นู่นอ่ะตา โอ้ ตาป้าตลอด วิ่งไปเจ็บตา นี่ที่ไหนตา
ก็จะจัดการให้มีการ แบ่งสายนะครับแล้วก็พบกันหมดในแต่ละสายแล้วก็มีการ ไขว้นะครับเข้าสู่ในรอบสี่ทีมแล้วก็ไขว้แล้วก็หา ผู้ที่เข้าชิงอันดับที่สามและอันดับที่หนึ่งนะครับแต่ปีนี้นี่ทีมนี้มีความเหมาะสมพอดีในการที่จะจัดทำการแข่งขันแบบ พบกันหมดนะครับทุกประเภทกีฬานะครับฉะนั้นนี้มาที่ใครนารินทร์วงเก่ากระชากไปเองนารินทร์ไม่อาศัยความเร็วโอ้โหมาลูกนี้คล่องแคล่วเงินปาดมาโอ้โหตวัดบอลกลับมาโอ้โห มาออกเส้นหลังไป โอ้โหนิดเดียวมาที่พานุพงษ์จันทร์สิงห์นิชามาแล้วโอ้วัสกรวัสกรวัสกรงานยิงโอ้ ไปติดมงคลทศไกรตัวนี้บอลยังไม่ออกมาที่ใครอภิสิทธิ์สุบินอภิสิทธิ์ได้บอลเธออภิสิทธิ์เปิดบอลมาที่เสาแรกว้าโค้งไม่รู้ นั่นนี่นรินทร์วงเก่าพยายามที่จะควิดตรงนี้ให้ เมื่อเสียจังหวะไปมาที่อภิสิทธิ์เอาเมื่อเอาลงนี่ลงโค้งแล้วมงคลโอ้โหมาไปชนกับผู้เล่นอภิสิทธิ์สรุปสุขก็ยังเล่นต่อไปลูกนี้นอนต่อไปไม่เป็นไรยังแต่เจ็บโอ้ลูกนี้อภิสิทธิ์โอ้โห จะฝ่าไปผู้เล่นบาดเจ็บครับทางด้านนี้ตารอดแต่เป็นที่อื่นนี่ไม่มีสไลเดอร์ไม่มี บันจี้จัมป์แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรครับเด้งดึงเด้งดึงนี่
ครับก็เกมในสนามต่อเลยครับท่านมโนช
เกมในสนามโอ้ลงที่ล็อกโอ้โหแม่มองเข้าไปนรินทร์วงเก่าโอ้โหแม่ ตัดภาพมานี่จากการปั่นลูกฟรีคิกเปิดขึ้นมาของอัตพลบุตรพราวนะ โอ้โหเข้าศีรษะของนี่นรินทร์วงเก่าทำไปแล้วนี่สองประตูนะในนัดนี้นะครับโอ้โห
เป็นประตู
ทำให้
กับ
นะเป็นสี่ประตูต่อศูนย์นะครับ
ก็ เป็นประตูที่สวยงามมากนะครับเล่นสองจังหวะก็สามารถทำประตูได้ ก็
ต่อไปที่มีการจัดการแข่งขันแล้วก็สามารถที่จะรวบรวม ผู้เล่นแล้วก็มันฝึกซ้อมให้มากกว่านี้นะก็จะทำให้ทีมของเรานั้นแข็งแกร่งมากกว่านี้แน่นอนนะครับอย่าไปท้อใจนะมันเป็นธรรมดาของเกมการแข่งขันชุดนี้เนี่ยประสบการณ์นี่นะแข็งแกร่งมากแน่นอนนะทีมเดี๋ยวไปดูปีหน้านะครับ อยู่ในช่วงนะทดเวลาบาดเจ็บสามนาทีนะครับก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ก็ต้องพยายามกันต่อไปตราบใดที่ยังไม่ได้ยินเสียงนกหวีดแม่จังหวะนี้ไปปั๊มบอลกับหัวสกรนะณัฐพลตวัดบอลจังหวะโอ้โหแม่สวยทีเดียวทางด้านอิสราวุธไปเองเลยจังหวะนี้ลองมาซ้ายเข้าซ้ายโอ้ลองยิงโอ้โห แม่เกือบปิดท้ายรายการได้เลยนะแม่เก้าสิบนาทีทดเวลาบาดเจ็บในช่วงครึ่งหลังสามนาทีผลปรากฏว่าโคกกลาง เอฟ ซี เอาชนะทีมตลอด ทีมไปด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์
ก็ นะครับเป็นเกมที่ดูเด็ดเผ็ดมันนะครับระหว่างโคกกลาง เอฟ ซี กับตะรอดทีมครับตบมือให้กับทั้งสองทีมนะครับดังๆครับขอบ นะครับก็ วันนี้นะครับการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนชายนะครับสองคู่ก็เสร็จสิ้นไปด้วยดีนะครับพรุ่งนี้นะครับยี่สิบสองมีนาคม
ทางมาถึงด้วยบอลยาวขึ้นมาให้อภิสิทธิ์สุบินามอภิสิทธิ์เมื่อเจอกับใครหมายเลขสิบหกมงคลอภิสิทธิ์เมื่อหมายเลขสิบหกมงคลจังหวะนี้เมื่อต้องตัดบอลที่ไปบอลมาที่แดนกลางพลากรบุตรพราวโขกจังหวะนี้ไม่ได้เปรียบเมื่อจะตัดบอลหนุนเร็วขึ้นมาจะให้พานุพงศ์ไม่ผ่านกสารสินขึ้นโขกบอลโด่งขึ้นมาอีกครั้งปรานพว่าไงโอ้โห หาบอลไม่เจอเลยพรนี่ สกัดบอลนี่ยังไม่ขาดอยู่ในแดนตัวเองทักษิณขึ้นโค้งปีนไปมาเกียรติศักดิ์ต้องมาช่วยนะ พลากรบุตรเราสปีดไว้หมายเลขสิบสามทักษิณ อภิสิทธิ์ต้องลงมาช่วยเข้าทางขึ้นกลับหลังอัตพลพลากรเปิดมาที่แดนหน้าของตารอดทีมบอลโด่งปล่อยบอลลงพื้นมาที่นารินทร์รูปร่างของกองหลังตารอดทีมนี่เสียเปรียบนะโอ้โหมาสราวุธนี่ล็อกเข้าซ้ายโอ้โหยังมีนะนี่ณัฐพลนี่ยังออกมาคว้าบอลไว้ได้ทันไม่งั้นนี่โดนชาร์จแน่นอนไอ้ก็เลยใส่นามสกุลยิบหมาก คืนหลังกลับคืนมา เปิดขึ้นจังหวะนี้อู้หูแม่ อนุวัฒน์นี่โอ้โหปล่อยบอลจังหวะนี้เกือบไปทางด้านนี้นรินทร์วงเก่าขึ้นมาโฉบแล้วแต่ว่าไม่โดนบอล โอ้โหจะไม่ผ่านกฤษณันท์อัตพล จ่ายบอลมาทางด้านขวาแม่สวยงามทีเดียวมาที่นรินทร์จ่ายบอลมาที่ไหนโอ้หลอกเมื่อจังหวะนี้ให้อภิสิทธิ์ยิงทันทีโอ้โหไม่ต้องใช้ทั้งเอาจับบอลได้ยิงโอ้ หมายเลขสามสิบนี่โอ้โห นันทวัฒน์เปิดมาที่กลางประตูจังหวะนี้บอลโด่ง ไป แล้วนัชนันท์ชันทองนะฮะ มาที่ประนดประนด ไม่มีผู้เล่นขยับเลยตัดสินใจติดทิ้งไว้ก่อน โอ้โห ดูนี่นี่หาทางที่จะจ่ายบอลให้กับเพื่อนไม่มีใครขยับตัดสินใจตัดทิ้งไป เสียลูกทุ่มให้โคกกลางสี่ วัดคืนมาอัตพล อัตพลตั้งป้อมแล้วเปิดโอ้โหแม่บอลนี่เข้าไปเออแม่บอลนี่ตกลงพื้นแล้วกระดอนออกมานี่อันตรายต้องกะจังหวะให้ดี เปิดเร็วขึ้นมาทันทีให้พานุพงษ์มาเลสตีแม่ไปช่วย ฉันไม่นิ่งแล้วตอนนี้นะ
ตอนนี้นะครับท่านผู้ใหญ่เกียรติศักดิ์นามไพลินนะครับท่านไม่นิ่งแล้วขยับแล้วครับโอ้โหขอบคุณมากพี่น้องครับปรบมือครับโอ้โห
โอ้อาชีพให้กับทีมนักพากย์นัดด้วยกันบอกกันเข้าทางนรินทร์ยกมาให้ทางด้านนี้นันทวัฒน์บุตรเราจับบอลได้ดีนะคนนี้แม่หลอกผู้เล่นมงคลนี่ถ้าจะผ่านมงคลนี่ไปได้ยากนะคนนี้แข็งแกร่งนะทักษะบอลนี่ทางของทางด้านนี้หมายเลขหกณัฐพลเอ็นบีจะกระชากจ่ายบอลลูกนี้ไม่ผ่านนะหมายเลขสิบสองจิ้มบอลแต่ว่าอยู่ที่แดงเออแม่เข้าบอลเร็วตัดบอลไม่ขาดประนด โอ้โห จังหวะนี้เบียดแย่งที่ทางด้านนี้อภิสิทธิ์แม่หลอกสวยจังหวะนี้ดึงบอลกลับคืนมาเล่นได้ โอ้โหมีพื้นที่ในการยิงทันทีโอ้โห บอลนี่ใส่โป้งแล้วการจะให้เสียบสามเหลี่ยมนะแต่ว่านี่บอลนี่เหินข้ามคานไปนิดเดียวนะมีโอกาสได้ลุ้นได้เสียโอ้โหแม่โดนแย่งบอลจากเท้าไปคืนบอลให้อัตพลเปิดยาวมาทางด้านกลับครับแม่สปีดความเร็วสิบสองโอ้โหแม่ต้องตัดบอลทิ้งออกไปเสียก่อนโอ้ไม่อย่างนั้นนี่ทางด้านนี้นรินทร์วงเก่าวิ่งขึ้นมาชก จะเปิดด้วยขวาบอลนี่ใส่โค้งออกมาขึ้นโค้งมาตวัดบอลเอาบอลอยู่นี่โอ้โหแม่เรียบร้อย ทางด้านนี้อภิสิทธิ์สุบินรำและในที่สุดก็ทำสำเร็จนะมีโอกาสได้เป็น Man of the Match นะครับ โอ้โห แล้วก็มีโอกาสได้ ทำแฮตทริกด้วยนะครับนี่ยิงไปแล้วสองประตูนะในช่วงเวลาครึ่งแรกทำให้โคกกลาง เอฟ ซี ขึ้นนำนะด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ เป็นทีมที่เล่นได้ดีที่พื้นที่ว่างโอ้แม่เจอกับมงคลสีเหลี่ยมนิดนึงยังมีผู้รักษาประตูออกมาคว้าไว้ทันโอ้โหแม่ ไม่งั้นนี่มีโอกาสสกิดลูกนี้นี่สีเหลี่ยมเนี่ยได้เปรียบเลยหมายเลขสิบสามกระชากไปเออแม่ล็อกกลับคืนมาล็อกไหลทีหนึ่งเข้าทางล็อกยิงทันทีแม่บอลนี่มาไปอ๋อกระชากไปโอ้โหโอ้แม่เกือบเข้าเท้าของทางด้านนี้หมายเลขแปดนาทีของเก่าว่าไป ชาร์จผู้รักษาประตูจังหวะนี้จ่ายบอลนี้ไม่ผ่านเออแม่ไปสะกิดเท้าผู้เล่นหมายเลขสิบแปดของโคกลางเรียกไป ตรงข้ามได้นะไม่ใช่ธรรมดาเปิดจังหวะนี้ขึ้นโค้งอื้อแม่บอลไม่ตรงแม่โล่งเลยทีเดียวจังหวะนี้นรินทร์ยกมาให้เกี่ยวบอลสวยทีเดียวต่อส้นให้กับเพื่อนหมายเลขสามสิบจังหวะนี้ไม่พลาดเนี่ยไปช่วยกันตั้งรับได้ดีเอาจังหวะนี้แย่งบอลกลับคืนมาได้แต่ว่าตรงนี้ผู้ตัดสินมองว่าเจตนาทำฟาวล์สรศักดิ์จะเร็วสิบแปดชิงบอลกันสวยเหลือเกินนรินทร์เข้าช้าจ่ายบอลช้านะทางด้านตารอดเข้าบอลเร็ว บอลอยู่ที่แดนกลางพานุพงษ์จันสิงห์ยังครองบอลได้ดีลูกนี้เอาตัวรอดมาได้สูบลมเข้าเมื่อกี้นี่โผล่ขึ้นมาเลยนึกว่าเทวดาเนรมิตให้เกิดขึ้น มีฟรีเราฟรีไหมครับ เราฟรีก่อนมั้ง ลองยิงจังหวะโอ้โหแม่เรียบร้อยเป็นประตูขึ้นนำให้ทางด้านนี้โคกกลาง เอฟ ซี โอ้โห ตัดกล้องมาโอ้โหกลายเป็นประตูขึ้นนำของโคกกลาง เอฟ ซี เลย หนึ่งศูนย์ นะจากการยิงของอัตพลนะบทเรายิงการเล่นให้ดีนะครับ บอลปล่อยให้ออกไปมงคลสิริสำราญ จะเป็นลูกตั้งตินะเปิดเกมขึ้นมา ตัวมาเล่นกันให้กับโคกกลาง เอฟ ซี ทีนี้ยังโขกบอลขึ้นมาไม่ผ่านหมายเลขหกมาที่ด้านสิบแปด สราวุธเชื้อมาก ยังเก็บบอลแม่สองสามคนไปเราต้องคืนกลับหลังมาให้ใครจังหวะนี้โคกกลางมาเข้าสราวุธอีกครั้งเปิดมาจังหวะนี้ต้องโขกมาก่อนบอลยังไม่ขาดต้องเคลียร์ให้ดีอัตพลยกบอลเบี้ยวขาบอลเลยโอ้โหเต็มเท้าลงดีโอ้โหกดไม่ลงครับโอ้โห ไปมีไปปล่อยให้ทางด้านอัตพลมีพื้นที่ในการเล่นโอ้โหจังหวะนี้ เกือบไปนะครับดาววงจันทร์สิงห์เปิดยาวขึ้นมาไม่ผ่านสิบหกยังช่วยกันได้ดีเก็บบอลในแดนกลางโอ้โหแม่จังหวะนี้ไปเข้าบอลจังหวะจังหวะสองแล้วพลาดนะทางด้านนี้สรศักดิ์ ชั้นทองต้องขอโทษขอโพยกันเลย เปิดลงมาทางด้านกราบขวาแม่เจอวงสกัดทิ้งบอลออกมายกบอลต่อให้เพื่อนกสารสินหมายเลขเก้าจับบอลยาวไปเรื่อยๆแม่ลูกนี้ประสานกันไม่เป็นไรยังได้เปรียบอยู่โคกกลางสี่ไล่มาที่พลากรบุตรพราวเมื่อกระชากไปจังหวะนี้หมายเลขสิบสามโอ้โหแม่ ทางด้านนี้สองศูนย์แล้ว อัตพลกึ่งยิงกึ่งผ่านยอดมาโอ้โหแม่ต้องมงทิ้งออกไปเลยให้นรินทร์นรินทร์นรินทร์สราวุธอีกครั้งหนึ่งสราวุธโอ้กระชากลากเลยมีพื้นที่โอ้เจาะบอลด้วยนี่ยังไปได้อีกสราวุธสราวุธกระชากลากเลยทางด้านกลับขาออกมาเพื่อเลื่อนมาเปิดมาที่เสาแรกจังหวะนี้ผู้รักษาประตูมาเข้าซองโอ้โห นิดเดียวก็ไปชะล่าใจ นำถึงสองลูกแล้วไปชะล่าใจนี้ไม่ได้นะครับประตูนี่ มีผลสำคัญเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะประตูรวมยิงได้มากๆเนี่ยยิ่งดีนะครับ แต่ว่าในนัดนี้สิบสามอภิสิทธิ์สุบินดำโอ้โหกระชากไปสี่คนโอ้โหจังหวะนี้แม่ บอลนี่ไปสะกิดแล้วก็มันไหลแรงเกินไปเป็นประตูแน่นอน มาที่สิบสามอภิสิทธิ์สุบินดำแม่กระชากไปเองถนัดขวาดีดต่อขึ้นมาแม่จับบอลได้หมายเลขสามสิบว่ายังไงยกต่อมาให้เพื่อนแม่ไม่ผ่านงานพนดลงไปยกขวาเปิดมาเปลี่ยนแกนใส่โอ้โห ลูกดีโอ้โหพยายามที่จะกระโดดมงบอลจะเข้าทางด้านนี้สราวุธตักโยนมาให้นรินทร์ โคกต่อมาให้อภิสิทธิ์อภิสิทธิ์ให้ นรินทร์อีกครั้งหนึ่งนรินทร์ได้บอลลองเปิดตวัดซ้ายที่หน้าประตูโอ้โหแม่ยังใช้เท้านี่ตัดบอลทิ้งมาทางด้านนี้ณัชพล ไม่งั้นนี่ ทางด้านนี้หมายเลขสามสิบนี่รออยู่แล้วเตรียมที่จะชาร์จทันที เป็นนันทวัฒน์บุตรพราว เอ่อเขาเรียกว่าเหนียวแน่นเหนียวหนึบเหมือนกันเปิดบอลจังหวะนี้จิรศักดิ์พนานัทเมื่อกองหลังของโคกกลาง เอฟ ซี เมื่อผู้เล่นเนี่ยไปยกเท้าสูงไปหน่อยนะครับ บอลนี้ไปโดนศีรษะนะครับเป็นลูกฟาวล์ นะของทีมโคกกลาง เอฟ ซี ทุกนัดนะครับมีความหมายเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับทุกทีม นะเพราะว่าเป็นการเล่นแบบพบกันหมด นะครับ ทีมที่เข้าร่วมทำการแข่งขันในปีนี้มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเจ็ดทีมนะครับ เล่นแบบเจอกันหมดนะครับ แต่รอบทีมนี้ยังไม่มีคะแนนนะครับแข่งสองนี่แพ้ไปสอง มาช่วยสเตะมุมนะครับเป็นครั้งแรกนะ คอร์โกโกเซเปิดมาบอลโค้งเข้าหาประตูโอ้โหโอ้โหมา โอ้โหเร็วฉีทีเดียวจังหวะนี้โอ้โหเป็นลูกนี้โคกกลางเอฟซีเป็นใคร เอ่อธนวัฒน์กำจัดภัยโอ้โหเป็นมิดฟิลด์ตัวรุก เอ่อ เสียลูกฟาวล์อีกครั้งหนึ่ง ระยะค่อนข้างไกลนะครับ สามสิบแปดหลาแต่ก็สามารถยิงได้จังหวะนี้ลองยิงแต่ที่บอลกระแทกพื้นโอ้โหเมื่อผู้รักษาพิสิทธิ์อีกครั้งพิสิทธิ์แม่จะล็อกกลับขึ้นมาไม่ผ่านทางด้านนี้ หมายเลขสามนี่ชัชนันท์ภาคภูมิ ต่อบอลได้เพื่อนเล่นสั้นๆเอาจังหวะนี้เสียลูกแล้วแต่แม่